สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีค่ะ นี่คือรายการสถานีแรงงานนะคะ
มาแล้ว
ครับ
อยู่กับคุณธรรมนูญมุ้งบางชัยศิลป์คนคล่องพร้อมทีมงานค่ะ
ครับ เดี๋ยววันนี้เราเราจะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการทบทวนสิทธิโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งกับท่านเอ่อโฆษกสำนักงานประกันสังคมท่านลัดดาแซ่หลีตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ
ทบทวนสิทธิ์
สวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะคุณธรรมนูญสวัสดีค่ะ
ครับผมในเรื่องของการเอ่อจ่ายเงินเยียวยาของมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ ตอนนี้มีการโอนเงินให้กับผู้ประกันตนไปมากน้อยแค่ไหนแล้วครับท่าน
ค่ะการโอนเงินให้ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะคะเราโอนสำเร็จไปแล้ว สามจุดสอง ล้านนะคะ แล้วที่โอนไม่สำเร็จก็คือ
ค่ะ
หกหมื่นเจ็ดพัน ราย หกหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายนะคะที่โอนไม่สำเร็จก็คือเรื่องการไม่ผูกพร้อมเพย์เรื่องการบัญชีปิดพวกนี้นะคะหรือชื่อ พวกนี้นะคะยังมีตกค้างอยู่แต่กลุ่มนี้เราจะโอนให้ทุกวันพฤหัสนะคะขอให้ผู้ประกันตนไปแก้ไขนะคะ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้านะคะเราโอนไปแล้วนะคะตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้ว หนึ่งจุดสี่ ล้านคนแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่ตกค้างของมาตราสามสิบเก้าประมาณ ห้าหมื่น รายนะคะยอดที่เราจะต้องโอนให้ทุกวันพฤหัสต่อไปนะคะเพราะว่าส่วนมากที่โอนไม่สำเร็จก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ผูกพร้อมเพย์ค่ะ
อืม
นะคะ
อืม
ครับ
อันนี้อันนี้ต่อไปก็เป็นมาตราสี่สิบนะคะเอารวดเดียวเลยเนาะ
อืมได้
ค่ะค่ะท่านคะ
มาตราสี่สิบเราโอนไปแล้ว
ครับท่าน
สี่จุดห้า ล้านราย
ครับ
เหลือที่ที่อ่าเราโอนอ่าทั้งหมดผู้ประกันตนมีสิทธิ์ทั้งหมด สี่จุดห้า ล้านแต่เราโอนสำเร็จไปแล้ว
ครับ
สี่จุดสาม ล้านนะคะ
อืม
ที่โอนไม่สำเร็จประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน รายอันนี้มากที่สุดคือมาตราสี่สิบเพราะว่า มีการผิดพลาดบางครั้งพิมพ์ชื่อเป็น <coughs> จากนายเป็นนางสาวจากนางสาวเป็นนายก็มีค่ะต้องมีการแก้ไขเยอะเพราะมาตราสี่สิบเนี่ยเรามาระดมสมัครเยอะมากในช่วงสุดท้ายสิบเก้าจังหวัดสุดท้ายนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยเป็นการที่อ่ารีเจ็คเยอะมากอะค่ะ
ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ในส่วนของผู้ประกันตนหลายคนก็มีข้อสงสัยครับ ท่านบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าคนที่เคยสมัครแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้สิทธิ์ หรือว่ายังไงเขาจะมีการทบทวนสิทธิ์กันยังไงครับ แล้วคนที่จะทบทวนสิทธิ์หลายคนเนี่ยยังเข้าใจผิดว่าคนกลุ่มไหนที่จะมาทบทวนสิทธิ์ครับท่าน
คนทบทวนสิทธิ์คือกลุ่มที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงถ้ามาตราสามสิบสามก็คืออยู่ในเก้าประเภทกิจการ
อืม
ค่ะ
ถ้ามาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบก็คืออยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงนะคะที่มีสิทธิ์ทบทวนสิทธิ์แต่ถ้าอยู่ในจังหวัดอื่นไม่มีสิทธิ์ทบทวนสิทธิ์นะคะ
อืม
กลุ่มนี้ที่เช็คแล้วบอกว่าไม่มีสิทธิ์
อืม
เราไม่ทราบว่าไม่มีสิทธิ์เพราะอะไรมาตราสามสิบสามอาจจะบอกว่าในจ้างไม่ได้แจ้งสาขา หรืออ่านายจ้างอ่าแจ้งเข้าช้าอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยกลุ่มเนี้ยทบทวนสิทธิ์ได้
ครับ
แต่มาตราสามสิบเก้าและสี่สิบพออยู่ในยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดง
อืม
และสมัครตามเงื่อนไขของเราแล้วเนี่ยนะคะ แล้วบอกว่าไม่มีสิทธิ์อาจจะหนึ่งชื่อนามสกุลผิด
อืม
ค่ะ
หรือว่าเจ้าหน้าที่คีย์ข้อมูลผิดว่าเป็นคนต่างชาติ เพราะในทะเบียนของเราจะมีบอกว่าคีย์ว่าคนไทยหรือคนต่างชาติ
ครับ
นะคะ ถ้าเป็นคนต่างด้าวนี่เราจะไม่จ่ายเพราะเป็นเงินกู้ของรัฐบาล
ค่ะ
อืม
นะคะ ก็เลยก็เลยมีติดขัดตรงนี้ก็เลยอาจต้องแก้ไขนะคะ กลุ่มนี้คือกลุ่มต้องมาทบทวนสิทธิ์เพราะว่าต้องมาแก้ไขเอกสาร ส่วนใครถ้าแก้ไขทันหรือว่าพอรู้ว่าชื่อผิด เช่น ชื่อนางสาวไปเปลี่ยนเป็นนาย ชื่อนายไปเปลี่ยนเป็นนางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลจดทะเบียนสมรส
อืม
พอถ้ารู้แล้วว่าตัวเองผิดนะ ไม่ตรงกับบัตรประชาชนกับทะเบียนประกันสังคม ฐานทะเบียนประกันสังคม ถ้ารู้แล้วมาแก้ไขให้ทันเวลา แล้วมาเช็คใหม่ในรอบถัดไป ก็อาจจะขึ้นชื่อ แต่ถ้าไม่มาไม่ทันหรืออะไรเนี่ยก็ขอมาทบทวนสิทธิ์ได้แต่เราก็อยากจะคือถ้าถ้าถ้าทบทวนถ้าเช็คสิทธิ์แล้วบอกว่ามีสิทธิ์แต่โอนไม่ได้
ครับ
อันนั้นคือเรื่องพร้อมเพย์คือเรื่องบัญชีปิด
ค่ะ
อืม
แต่เรื่องที่บอกว่าต้องทบทวนสิทธิ์ก็คือคุณอยู่ในยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดง
อืม
แต่บอกว่าไม่มีสิทธิ์อย่างเงี้ยทบทวนสิทธิ์ได้
ครับ
แต่ถ้าอยู่นอกเหนือยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดง นอกเหนือมาตราสามสิบเก้านอกเหนือเก้าประเภทกิจการไม่ต้องทบทวนสิทธิ์นะคะ เพราะจะเสียเวลายื่นทบทวนสิทธิ์เปล่าๆเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่เราจะจ่ายเยียวยาค่ะ
ค่ะและในส่วนของขั้นตอนการทบทวนสิทธิ์ต้องทำยังไงบ้างคะท่านโฆษกคะ
อืม
อ่าก็มีแบบฟอร์มในเว็บไซต์ของเรานะคะ สามารถปริ้นแบบฟอร์มออกมาได้แล้วกรอกทบทวนสิทธิ์มาได้ว่าคุณเป็นผู้ประกันตนที่บริษัทไหน สมมติมาตราสามสิบสามอยู่บริษัทไหนทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่ ชื่อนามสกุลแนบมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมาตรวจสอบทางทางเราก็จะรวบรวมจากเขตจากจังหวัด
ค่ะ
ยี่สิบเก้า จังหวัดเนี่ยมาให้คณะกรรมการทบทวนสิทธิ์ตรวจสอบเราอาจจะให้ทะเบียนตรวจสอบให้อันนี้เป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอทบทวนสิทธิ์อันไหนที่อยู่ในเงื่อนไขเราก็จะจ่ายให้ทีหลังนะคะ พอทบทวนเสร็จว่าโอ้มีสิทธิ์นี่นาแต่อันนี้ผิด อันนี้สัญชาติเป็นต่างชาติผิดนะ เป็นคนไทย อันนี้นามสกุลเปลี่ยนนะ เพราะว่าจดทะเบียนสมรสแล้วไม่มาเปลี่ยนเพราะว่าเราโอนเงินตามฐานทะเบียนนะนะคะ
อืม
หรือว่าเวลาเช็คสิทธิ์เนี่ยจะไม่ขึ้นถ้าฐานผิดว่าเป็นนางหรือนางสาวจะบอกว่าไม่มีสิทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าผิดนิดหน่อยเพราะว่ามาตรา
อืม
สี่สิบ เนี่ยเราระดมรับสมัครกันมากเลยตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานี่นะคะ
ครับ
เราระดมสมัครจนน้องอาจจะคีย์ข้อมูลผิดพลาดได้นะคะ
อืม
ค่ะ
ครับผม ส่วนในเรื่องของไทม์ไลน์การโอนเงินครับท่านตอนนี้การโอนเงินให้กับผู้ประกันตนเป็นยังไงบ้างครับไทม์ไลน์แต่ละคนที่จะได้ครับ
เอ่อไทม์ไลน์ที่เราจะจ่ายใหม่ที่มีรอบสองด้วยนี่นะคะ ที่บอกว่า สิบสาม จังหวัดได้สองเดือน หรือ สิบหก จังหวัดสมัครใหม่ที่เช็คสิทธิ์ยังไม่ได้หรือว่ายังไม่โอนเงินเนี่ย เราจะเริ่มโอน สิบหก จังหวัดนะคะ มาตรา สี่สิบ
อืม
สิบหก จังหวัดเนี่ย เราจะโอนวันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด กันยานี้นะคะ ที่สมัครใหม่ ที่ขึ้นทะเบียนใหม่ภายในวันที่ สี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา
อืม
นะคะ สิบหก จังหวัดนะคะ สิบหก จังหวัดนะคะ มาตรา สี่สิบ นะคะ โอนวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด สิงหากันยานะคะ
ค่ะ
ส่วนวันที่ สิบเก้า เอ่อ วันที่ ยี่สิบเอ็ด โอนให้มาตรา สามสิบเก้า สิบสาม จังหวัดนะคะ อันนี้คือรอบสอง
ครับ
รอบสองให้ให้มาตรา
อืม ครับ
สามสิบเก้า สิบสาม จังหวัดสีแดงนะคะ อ่า แล้วอย่าอย่าลืมนะคะ สิบหก จังหวัดได้เดือนเดียวนะคะ
อืม
ที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ยี่สิบสอง ก็คือ สิบหก จังหวัดได้หนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะโอนสองวัน
ครับ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ส่วนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดนี้ได้สองเดือน
อืม
มาตรา สามสิบเก้า เดือนที่สอง เราจะโอนให้วันที่ ยี่สิบ กันยา
ค่ะ
อืม
มาตรา สี่สิบ เราจะโอนให้วันที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม กันยา
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้ก็จะมีประเด็นของมาตรา สามสิบสาม สิบสาม จังหวัดที่จะได้เดือนที่สองอีกนะคะ
อืม
อ่า ก็จะโอนให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยาค่ะ
ครับ ตอนนี้มันมี มีหลายคนครับ ตอนนี้เม้นเข้ามาสอบถามนะครับ
ค่ะ
ท่าน ท่านโฆษกครับ ก็คืออย่างเช่นคุณหญิงวันดีเขาบอกว่าสมัครตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจ่าย สี่ สิงหา ตอนนี้ยังไม่ได้รับสิทธิ์เลย ม สี่สิบ สิบหก จังหวัดหลังครับ
สิบหก จังหวัดหลังใช่ไหมคะ สิบหกจังหวัดหลังวันที่
ใช่ครับ
ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยานี่ค่ะ ที่เราจะโอนค่ะ ให้เช็คสิทธิ์ก่อนว่ามีสิทธิ์หรือยัง แต่เราตอนเราเรา
อืม
ค่ะ
ยังไม่ได้โอนนะคะ เราจะโอน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยาค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณปิยะบอกว่าดีครับสมัครมาตรา สี่สิบ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหา หกสี่ จ่ายเงินวันที่ เจ็ด กันยายนจะได้ ห้าพัน ไหมครับ แต่ขึ้นอยู่กับผู้ประกันตนแล้วครับ
<laughs> ไม่ได้แล้วค่ะ หลุดแล้วค่ะ
แต่ขึ้นผู้ประกันตนแล้วครับ
หลุดแล้วค่ะ
หลุดไปแล้วใช่ไหม
หลุดแล้วค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
แล้วค่ะ ค่ะไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ครับ ส่วนคุณปุชิบางจากบอกว่า อ่า อยู่ สิบ จังหวัดสีแดง สมัคร หนึ่งถึงสิบ สิงหาคม ได้รับสิทธิ์กลุ่มนี้ได้เงินวันไหนคะ
น่าจะเป็นที่ ยี่สิบแปด กันยาค่ะ
ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ คุณปุชิ
ค่ะ คุณบอลถามว่าทำทุกอย่างแล้วค่ะท่านโฆษก ชื่อถูกสมัครตรง เอ่อ สมัครตรงเป็นคนไทยแต่ไม่ได้รับสิทธิ์หมายความว่ายังไงครับ
ค่ะ หมายถึงว่าตรวจในเว็บไซต์บอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องต้องต้องตรวจสอบแล้วค่ะ อันนี้ต้องตรวจสอบว่าผิดตรงขั้นตอนไหนที่บอกว่าคีย์เป็นคนไทยหรือคนต่างด้าวหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใน Facebook ละใน Facebook ของสำนักงานประกันสังคม inbox เลขบัตรประชาชนเข้ามาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้นะคะ
อืมครับผม
ค่ะนะคะคุณบอลนะคะ ได้ยินท่านโฆษกชัดเจนนะคะ รบกวน inbox เลขบัตรประชาชนเข้าไปนะคะ ทีมงานจะได้ตรวจสอบให้ค่ะ
ครับ มาต่อที่คุณนินิเริฟนะครับ บอกว่าสมัครม สี่สิบ ที่ชลบุรี ภายใน สิบสี่ สิงหาคม จ่ายเงิน สิบห้า สิงหาที่กรุงเทพ เข้าเกณฑ์ไหมครับตรงนี้ท่านโฆษก
สมัครที่สมัครที่ชลบุรี
ชลบุรี
แต่มาจ่ายเงินกรุงเทพ
ภายในวันที่สิบสี่สิงหา จ่าย สิบห้า ที่กรุงเทพ
ได้ค่ะเข้าเกณฑ์ค่ะ
เข้าเกณฑ์นะครับอ่ะ
ค่ะ
คุณนินิเข้าเกณฑ์นะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีคุณอ๋อทรงพลคุณทรงพลแอบมา
ให้กำลังใจคุณ
แซวสวัสดีให้กำลังใจ
ค่ะท่านโฆษกคะมีคุณอายถามว่าอยุธยารอบสองมาตราสี่สิบได้วันไหนคะ
ค่ะ อยุธยาสิบสิบหกสิบหกสิบสามจังหวัดรอบสองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อยุธยานี่อยู่ในสิบสามจังหวัด ก็ได้ยี่สิบสองยี่สิบสามค่ะมาตราสี่สิบนะคะ
อืมครับผม
อ๋อยี่สิบสอง ยี่สิบสามค่ะ
ส่วนคุณพวันคุณพวันบอกว่าเอ่อเสียสิบสิงหาคมไม่รู้เสียอะไรเนาะน่าจะจ่ายเงินหรือเปล่าได้รับสิทธิ์
จ่ายเงิน
วันไหนอยู่ชลบุรี
อยู่ชลบุรีเหรอคะชลบุรีก็คือสิบหกจังหวัดหลังใช่ไหมคะ
อืม ครับ
อ่า มาตราสี่สิบชลบุรีที่ขึ้นทะเบียนใหม่อันนี้ไม่อันนี้เดี๋ยวนะคะชลบุรีที่ขึ้นทะเบียนใหม่เนี่ย อ่า สิบ สิบเก้าจังหวัดก็คือสิบสามจังหวัดนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
สมัครวันไหนนะ
สิบสิงหาบอกว่าเสียสิบสิงหาน่าจะจ่ายเงินสิบสิงหานะครับ
จ่ายและสมัครสิบสิงหาใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้ได้ค่ะยี่สิบแปดนี่ค่ะยี่สิบแปด
อ่า
ค่ะคุณ
กันยา
คุณออนนภาบอกว่าสิบหกจังหวัดหลังคนที่สมัครวันที่สามสิงหาจ่ายวันที่ห้าสิงหาไม่ได้ไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะทำยังไงดีคะจะได้รับสิทธิ์ไหมคะ
อ่าสมัครภายในวันที่สี่ถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาก็เป็นกลุ่มนี้มีสิทธิ์อยู่แล้วสิบหกจังหวัดนะคะแต่เราจะโอนเงินวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
ส่วนคุณปุชิอ่ะถามมาอีกรอบนึงเมื่อกี้ตอบไปแล้วเนาะยังถามมาบอกว่าอ่าอยากทราบจริงค่ะว่าอยู่สิบจังหวัดแรกจะได้เงินทีเดียวไหม
ค่ะ
สิบจังหวัดแรกเราโอนไปแล้วไงคะครั้งแรกเราโอนไปแล้วค่ะ
โอนไปแล้วรอบนึงเนาะ อืม
ค่ะคุณพานิการ
รอบสองที่เราจะโอนให้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองค่ะ
ค่ะคุณพานิการถามว่ามสี่สิบสมัครยี่สิบสี่สิงหาจะได้วันไหนคะรอบแรกค่ะ
ยี่สิบสี่สิงหานี่รอบสองแล้วจ่ายเงินหรือเปล่าสมัครแล้วจ่ายเงินไหมวันสุดท้ายเลยค่ะวันสุดท้ายเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทำไมใจเย็นจังคะ
ท่านโฆษกย้ำว่าสมัครใหม่คือสี่ถึงยี่สิบสี่สิงหานี่คือรอบใหม่ใช่ไหมคะท่านคะ
ใช่ค่ะเป็นรอบที่เปิดโอกาสให้สิบเก้าจังหวัด
อ่ารอบใหม่นี้คือย้ำกันว่า อ่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนคุณใบหยกบอกว่าสมัครประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าต่างจังหวัดเปลี่ยนแปลงที่อยู่ปัจจุบัน และมาขึ้นกับประกันสังคมพื้นที่นนทบุรีแล้วหลังสามสิบเอ็ดกรกฎาคมจ่ายประกันสังคมก็หักจากบัญชีธนาคารโหยาวนะอันนี้จะถามว่าย้าย
ค่ะ
โอ้อันนี้ทบทวนสิทธิ์เลยค่ะ
มาอยู่ที่ อ๋อให้ไปทบทวนสิทธิ์
อันนี้ทบทวนสิทธิ์เลยค่ะ
อ่าค่ะท่านโฆษกคะทบทวนสิทธิ์ช่วยย้ำอีกครั้งได้ไหมคะว่าคุณผู้ฟังผู้ชมหลายท่านเนี่ยติดตามอยู่ทบทวนสิทธิ์ต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ไปอ่าโหลด เข้าเว็บไซต์นะคะโหลดแบบทบทวนสิทธิ์นะคะแล้วก็ปริ้นแบบออกมาปริ้นแบบออกมาแล้วก็เขียนรายละเอียดทั้งหมด นะคะข้อมูลอยู่ในอยู่ในแบบฟอร์มทั้งหมดให้กรอกมาให้หมดแล้วก็กรอกบัตรกรอกเบอร์โทรศัพท์ให้ดีนะคะเราจะได้เผื่อมีอะไรติดขัดเราจะได้โทรกลับไปสอบถามนะคะแล้วส่งมาทางไปรษณีย์ให้
อืม
ถ้าเปลี่ยนชื่อก็แนบเอกสารเปลี่ยนชื่อถ้าเปลี่ยนนามสกุลก็แนบแนบใบทะเบียนสมรสหรือเอกสารเปลี่ยนนามสกุลนะคะให้ส่งมาที่ สำนักงานประกันสังคมที่ท่านสมัครในยี่สิบเก้าจังหวัดเนี้ย ที่ไหนท่านก็ส่งมาที่นั่นเลยท่านสมัครที่เขตพื้นที่หนึ่งท่านก็ส่งพื้นที่หนึ่งท่านสมัครที่จังหวัดนนทบุรีท่านก็ส่งที่นนทบุรีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเขาจะรวบรวมมาให้คณะกรรมการตรวจสอบอีกทีนึงนะคะ
ครับ
ค่ะ มิสเตอร์รัฐพลบอกว่า สิบ จังหวัดเพิ่งได้สิทธิ์วันที่เจ็ด จะได้ทีเดียวหมื่นหนึ่งไหมครับผม <laughs> ค่ะ
ได้สิทธิ์วันที่เจ็ด เจ็ดเดือนไหนอ่ะกันยาเหรอ
เนาะ
กันยาหรือเปล่าบอก
ค่ะกันยาหรือสิงหา
หมายถึงว่า
วันหรือเปล่า
ไม่ได้บอกค่ะ
ถ้าถ้าถ้าสิบถ้าสิบสามจังหวัดอะนะคะที่ขึ้นทะเบียนใหม่ขึ้นทะเบียนใหม่เนี่ยจะได้สองเดือนพร้อมกันวันที่ยี่สิบแปดค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ ส่วนคุณปิยะ เอ๊ะ นี่อ่านไปหรือยัง คุณปิยะบอกว่าดี สมัครมาตรา สี่สิบ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหา จ่ายเงินวันที่ เจ็ด กันยา จะได้ ห้าพัน ไหมครับ
หมดสิทธิ์แล้วค่ะตกขอบแล้วค่ะถึงยี่สิบ
หมดสิทธิ์ไปแล้ว
ค่ะ
สี่สิงหานะคะ
โอ้ เกินเวลาเนาะ โอ้ย คุณปิยะเสียดายจังเลย
ค่ะ คุณมีสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
ชื่อคุณมีสิทธิ์นะคะ บอกว่าสมัครที่ฉะเชิงเทราแต่จ่ายเงินที่กาญจนบุรีแบบนี้จะได้สองเดือนไหมคะ
อืม
สมัครที่ฉะเชิงเทราภายในวันไหนคะ
ค่ะ ไม่ได้บอกเพิ่มเติมค่ะท่านคะ
มีสิบเก้าจังสิบสามจังหวัดสิบสามจังหวัดนี้จะได้จะได้สองเดือน
ค่ะ
อืม
แต่สิบหกจังหวัดได้เดือนเดียวค่ะ
ครับ
อืม
ส่วนคุณสำรวยบอกว่า สิบหก สิบหก จังหวัดหลังสมัคร สาม สิงหา แต่จ่าย เจ็ด สิงหา ขึ้นไม่ได้รับสิทธิ์ ทำไมถึงไม่เข้าเกณฑ์ล่ะ ประกันสังคมบอกไม่ได้สิทธิ์ รบกวนช่วยตอบหน่อยครับท่านโฆษก
จะตอบให้ได้ก็คือหลักฐานครบถ้วนหมายถึงว่าขึ้นบอกไม่รับสิทธิ์แปลว่าเขายังไม่กวาดข้อมูลที่คุณจ่ายเงิน
อืม
ค่ะ
อาจจะบอกว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์เพราะฉะนั้นรอเขากวาดข้อมูลอีกทีนึงกลุ่มเนี้ยสิบหกจังหวัดเนี่ยเขาจะโอนภายในวันที่ยี่สิบกันยาถ้ากวาดข้อมูลแล้วไม่มีแปลว่าต้องผิดพลาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะชื่อนามสกุลหรือฐานทะเบียนผิดพลาดอันนี้ต้องมาทบทวนสิทธิ์ค่ะถ้าถ้าไม่ขึ้นนะคะแต่ถ้าก่อนวันที่ยี่สิบกันยาเนี่ยขึ้นชื่อมาว่ามีสิทธิ์เราก็จะโอนให้วันที่ยี่สิบกันยายี่สิบ
อืม
ยี่สิบเอ็ดค่ะสองวันค่ะ
ค่ะ คุณแก้ววัดสิงห์บอกว่าสมัครมสี่สิบ จ่าย สี่ถึงห้า สิงหาคม ส่วนใหญ่ไม่ได้รับสิทธิ์ ท่านช่วยแนะนำสักนิดค่ะ
ก็สี่ถึงยี่สิบสี่สิงหาเนี่ยเราจะจ่ายสิบหกจังหวัดเราจะจ่ายวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดไงคะ
อืม
อืม ค่ะ
ส่วนคุณ เอ่อ พรพิมลบอกว่าอยากถามว่าบัตรอยู่ต่างจังหวัด แต่ทำงานในพื้นที่สีแดงจะได้ไหม
เงื่อนไขเงื่อนไขมาตราสี่สิบนะคะหนึ่งสมัครในพื้นที่สีแดงสองจ่ายเงินในพื้นที่สีแดง
อืม ครับ
สามทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นที่สีแดงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อืม
ถึงจะได้สิทธิ์ค่ะ
ครับผม ส่วนคุณปิญญ ปิญ ปิญญพัฒน์เนาะ อ่านผิดขออภัยนะครับผมน่าจะใจร้อนบอกว่ามาตรา
ค่ะ
สี่สิบ โอนรอบสองวันไหนท่านโฆษก
<laughs> มาตราสี่สิบโอนรอบสองวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามจ้า
ยี่สิบสองยี่สิบสามนะจ๊ะอ่า
ค่ะ คุณโบ เอ่อ บอกว่ารายชื่อรับสิทธิ์จะอัปเดตอีกวันไหนคะ ท่านโฆษกคะ
อัพไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่า
<laughs> แสดงว่าต้องติดตามตลอดใช่ไหมคะ
ก็เข้าไปในเว็บไซต์
ใช่เรามีการปรับปรุงข้อมูลให้ตลอดค่ะเพราะว่าพอข้อมูลผิดเราก็เอาให้แก้ไขแล้วเราก็อัพข้อมูลใหม่อัพข้อมูลใหม่อย่างเงี้ยค่ะท่าน
อืม ค่ะ คุณสมนึกบอกว่าสรุป ยี่สิบเก้า จังหวัดจะได้ทุกคนไหมครับ ถ้าชำระก่อน ยี่สิบสี่ สิงหา
ได้ทุกคนค่ะ ถ้าเข้าเงื่อนไขได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ ชัดเลยนะ
อืม
เพราะว่าเราจ่ายเงิน
คะ
เราจะจ่ายเงินให้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาค่ะ
ค่ะ คุณแนนก็เลยถามว่าสมัครวันไหนก็ได้ แต่จ่ายภายใน ยี่สิบสี่ สิงหายังไงก็ได้รับสิทธิ์ใช่ไหมคะ สิบหก จังหวัด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณฝนทองบอกว่าขอให้ท่านรัตดาพิจารณาสิบจังหวัดแรกที่ลงไม่ทันด้วยครับ
โอ้ยท่านรัตดาไม่ใช่เงินของท่านรัตดา
<laughs> มีอ้อนมีอ้อนมีอ้อนเข้ามา
ค่ะ
<laughs> อยากจะให้จังเลยถ้ารัตดารวยเนี่ยรัตดาแจกหมดเลยค่ะ เพราะว่า
<laughs>
ดาก็จ่ายตามเงื่อนไขของกระทรวงการคลังไม่ใช่เงินของประกันสังคมเป็นเงินกู้ของรัฐบาลนะคะ
ค่ะคุณหญิง
อืม
ตามเงื่อนไขเขา
วันดี ค่ะ ท่านโฆษกคะ
ค่ะ
ด้วยเวลาเรา โอ้โห กระชั้นมา คุณผู้ฟังก็สนใจถามเข้ามาเยอะมาก คุณหญิงวันดีถามว่าสมัครเดือนกรกฎาคม จ่าย สี่ สิงหา ไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะ ราชบุรีต้องทำยังไงคะ
ราชบุรีเนี่ยอยู่ในจังหวัด อ่าจำไม่ได้ราชบุรีอยู่ในสิบสามจังหวัดหรือสิบหกจังหวัดถ้าสิบหก
ราชบุรีนี่อ่าถ้าดูสิบหกจังหวัดครับ
สิบหกจังหวัดค่ะ อืม
ถ้าสิบหกจังหวัด ก็สมัครภายในสี่ถึงยี่สิบสี่สิงหาก็ได้อยู่แล้วค่ะนี่ราชบุรีอยู่ในสิบหกจังหวัด
ก็เข้าเกณฑ์อยู่เนาะเข้าเกณฑ์อยู่
ได้ห้าพัน ใช่ไหมคะ
สามสิงหา ใช่ค่ะได้ห้าพันสิบหกจังหวัดได้เดือนเดียวค่ะ
อ่ารอตรวจสอบสิทธิ์เนาะคุณ ได้ได้เนาะคุณหญิงได้คุณหญิงได้นะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณ คุณโบถามอีกค่ะว่าคนที่วันที่ สิบหก ได้รับสิทธิ์แล้ว วันที่ สิบแปด ไม่ได้ล่ะคะ จะได้รับสิทธิ์คืนไหมคะ ปราจีนบุรีจ่ายตู้บุญเติมค่ะ
เอออย่างนี้ตู้บุญเติมมีปัญหาท
อ๋อ
ี่ที่เราบอกว่าพอเช็คครั้งแรกมีสิทธิ์พอเช็คครั้งที่สองไม่มีสิทธิ์เนื่องจากว่าตู้บุญเติมไปจ่ายที่จังหวัดไหนรหัสขึ้นประเภทที่กรุงเทพรหัสกรุงเทพทั้งหมดเลยทำให้จังหวัดที่ไม่ใช่ยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงก็มีพอไปเช็คสิทธิ์ก็จะได้รับสิทธิ์เราก็เลยกันอันนี้ไว้ก่อนตู้บุญเติมต้องเอามาแยกก่อนว่าอันไหนที่อยู่ยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเพราะว่านู่นไปอุดรธานีไปจ่ายตู้บุญเติมก็ขึ้นกรุงเทพอะค่ะ
อืม
ค่ะ โอ้ อันนี้สำคัญเลยค่ะ ท่านโฆษกคุณอินทิราถามว่าในเพจหนึ่งมีการโพสต์ถามมาว่า เอ่อ โพสต์มาว่ามีเมลจากสำนักงานประกันสังคมแจ้งมาในเมลให้บอกว่าม มสี่สิบเนี่ยจะมีการโอนเงิน เอ่อ นะคะ ช่วง สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาจะโอนเงิน เริ่มวันที่ สิบห้า กันยาข้อมูลนี้จริงไหมคะ
ไม่ค่ะเราเริ่มวันที่ยี่สิบกันยานะคะ
อื
แต่สิบห้ากันยาเนี่ยเราจะหมายถึงว่าทุกวันพฤหัสเราจะเราจะโอนให้กลุ่มที่รีเจ็คอะค่ะกลุ่ม
ม ค่ะ
อืม
ที่โอนไม่ผ่านเราก็จะโอนเรื่อยๆทุกวันพฤหัสอยู่แล้วค่ะของรอบแรกอะค่ะ
แต่ อ๋อ แต่มีอีเมลส่งไปให้ไหมคะท่านคะ
โอนไม่ผ่าน อีเมลไม่มีค่ะเราไม่เคยส่งอีเมลให้ใคร
อ่านั่นไง
อืม ไม่
แล้วก็
เผื่อมีกลุ่ม
เคยส่งไม่
ถ้าเป็น
มิจฉาชีพนะ
ไม่ได้ส่ง
ถ้าเป็น
อืม
เอ่อถ้าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ให้ท่านกรอกอะไรท่านอย่าไปกรอกนะคะเราไม่ให้ท่านกรอกอะไรเลยเพราะฐานข้อมูลท่านอยู่กับเราอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ ส่วนคุณ หนูเบล หนูเบลซ่า บอกว่าสมัครวันที่ สาม สิงหาคม จ่ายเงินวันที่ ห้า สิงหาคม อยู่ใน สิบหก จังหวัดหลัง มสี่สิบ มีสิทธิ์ไหมครับ
ก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ดค่ะโอนค่ะ
อ่ารอนะคุณหนูเบล
ค่ะ
ดีใจด้วย
ค่ะ คุณแพนวดีน้องสมัครมสี่สิบ สิบหก จังหวัดหลัง แต่จ่ายเงิน ยี่สิบหก สิงหาได้รับสิทธิ์ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะทำไมไปจ่ายยี่สิบหกสิงหาละจ๊ะเขาให้จ่ายภายในยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ สิงหา แล้วแบบนี้จะมีมีสิทธิ์ที่จะได้รับการช่วยเหลืออย่างอื่นด้วยไหมคะท่านคะ
อันนี้อันนี้ทบทวนอันนี้ไม่อยู่ในเงื่อนไขทบทวนก็ไม่ได้ไม่ต้องทบทวนมา
อืม
อ๋อ
เสียเวลานะคะเพราะว่าท่านเสียเวลาเสียค่าส่งด้วยเพราะว่าต้องอยู่ในเงื่อนไขเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ทบทวนนะคะ
อืม อ่ะคนนี้คนนี้มีคนมีคนถามแบบนี้หลายคน
ค่ะ
คุณมีสิทธิ์แค่คิดถึงนะเขาบอกว่าสมัครที่ฉะเชิงเทราแต่ว่าจ่ายเงินที่กาญจนบุรีจะได้สองเดือนไหม
อืม
ท่านโฆษก
ฉะเชิงเทราสิบ
สมัครฉะเชิงเทราจ่ายเงินกาญจนบุรี
อ่า สิบสามจังหวัดใช่ไหมถ้าแปะถ้าอยู่แปดริ้วสิบสามจังหวัดก็ได้สองเดือนค่ะ
อ่าสิบสามจังหวัดครับ ได้สองเดือนเนาะ
ค่ะ
อ่า
คุณสุภัตราบัตรประชาชนอยู่ชลบุรีแต่สมัครจ่ายเงินที่ปราจีนได้สองเดือนหรือหนึ่งเดือนมสี่สิบอันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ
อืม
สมัครที่ไหนนะชลบุรีชลบุรีก็ได้สองเดือน
ชลบุรีได้สองเดือนเนาะ
ค่ะ บัตรประชาชนอยู่ชลแต่สมัครจ่ายเงินที่ปราจีนค่ะ
อืม
จะได้สองหรือว่าหนึ่งเดือน
หมายถึงว่า ทะเบียนบ้านอยู่ที่ชลบุรีใช่ไหมคะ
ค่ะ
สมัครที่ปราจีน
ค่ะจ่ายเงินที่ปราจีนจะได้สองเดือนหรือว่าหนึ่งเดือนค่ามาตราสี่สิบค่ะ
สมัครสมัครที่ชลใช่ไหมสมัครที่ชลใช่ไหมคะ
บอกไหมเขาบอกไหมสมัครที่ไหน
อ่า ไม่ได้บอกค่ะบอกแค่ว่าบัตรประชาชนอยู่ชลบุรีแต่สมัครจ่ายเงินที่ปราจีนบุรีมสี่สิบค่ะจะได้สองเดือนหรือหนึ่งเดือนคะ
อืม
ค่ะสองเดือนค่ะ
โอ้โหยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวรอนะ
อืมครับ ส่วนคุณเมย์บอกว่าอยุธยาสมัคร สิบสาม สิงหายังไม่ได้รับเงินรอบแรกเลย จะได้รับสองไหม
โอ้ยใจเย็นใจเย็นจะได้รับสองเดือนวันที่
<laughs>
ได้รับสองเดือนวันที่ยี่สิบแปดนี่แหละค่ะ
อ๋อสองเดือนสองเดือนรวดรวดไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะถ้าถ้าสมัครภายในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมและจ่ายเงินภายในวันที่สิบสิงหาเนี่ยสามารถได้สองเดือนเลยค่ะ
อืม สมัคร สิบสาม สิงหาท่านโฆษก
สิบสามฮะ
สมัคร สิบสามสิงหา
ฮะจังหวัดไหน
บอก อยุธยาครับ
อ๋ออยุธยาอยุธยาก็ได้สองเดือนอยู่แล้วนี่
สิบสามสิงหา
อืม
ก็สิบเก้าจังหวัดที่ได้สองอ่าได้สิบหกจังหวัดอยู่ในสิบหกจังหวัดได้สองไอ้สิบสามจังหวัดได้สองเดือน
ใช่ได้สองเดือน ค่ะคุณแอมแปรบอกว่าสมัครที่เพชรเพชรบุรีค่ะหนูจ่ายวันที่ห้าประจวบยังไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะเป็นเพราะอะไรคะ
อ๋อ สมัครวันที่เท่าไหร่คะ
เอ่อวันที่ห้าค่ะ
ห้าสิงหา
เอ่อไม่ได้บอกว่าห้าสิงหาหรือห้ากันยาค่ะ
ห้าไหนเนาะห้าไหนเนาะห้าสิงหาก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะคะ
เออถ้าถ้าเป็นไปตามกำหนดเนาะเอาสักสักสามคนแล้วกันสามคำถามนะกันเนาะเพราะว่าเวลาจะหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคุณส้มซาซ่านะคะบอกว่ามสี่สิบรอบแรกเริ่มจ่ายวันไหนคะ
รอบแรกจ่ายไปแล้วสิบสามจังสิบหกจังหวัดจ่ายไปแล้ว
<laughs> ใช่หมดแล้ว
เหลือสิบหกจังหวัดเท่านั้นที่ที่ยังไม่จ่ายแต่สิบสิบสามจังหวัดรอบสองก็จะจ่ายวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามค่ะ
ตอนนี้คือรอรอบสอง ค่ะ
อืม มีอีกไหมคุณชัยศิลป์
ค่ะคุณขวัญ เอช นะคะบอกว่ามสามสามมสามเก้า สิบจังหวัดแรกได้เงินเดือนที่สองวันได้ครับ เออเป็นบอกเล่าใช่ไหมคะหรือว่าถามต่อคะ
<laughs> น่าจะบอกเล่าเอาเอาบอกเล่า
เขาบอกเล่าได้สองเดือน
อันนี้ในคุณหมิวหมิวคุณหมิวหมิวดีกว่า คุณหมิวบอกว่าสมัครมสี่สิบเขาบอกว่าเลือกจ่ายแบบหนึ่งร้อยบาท แต่อยากเปลี่ยนเป็นสามร้อยบาทได้ไหมท่านโฆษก
เปลี่ยนได้ค่ะเดือนหน้าไปเปลี่ยนเลยค่ะ
อืมยินดีเลยใช่ไหมครับ ยินดีเลย
ค่ะ
อ่าค่ะคุณรานุกาบอกว่ามสามสามรอทบทวนสิทธิ์ต้องรอนานไหมคะ
อ่ะทบทวนได้เลยเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้
อืมเอาละอ่ะพอสมควรแล้วเนาะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่าน โฆษกครับมีอะไรจะฝากไปถึงพี่น้องผู้ประกันตนไหมครับ
ก็ฝากไปถึงพี่น้องผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์แล้วแต่เราโอนไม่ได้เราอยากโอนให้ท่านเหลือเกินนะคะพร้อมเพย์ไปตรวจหรือยังสมุดบัญชีสมุดบัญชีเป็นของตัวเองนะคะบางคนไปเอาสมุดบัญชีของภรรยานะคะพร้อมเพย์ผูกกับบัตรประชาชนนะคะไม่ใช่ผูกกับโทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วบางครั้งบัญชีปิดไม่ตัวเองไม่รู้ไปผูกพร้อมเพย์กับบัญชีที่ปิดนะคะหรือบัญชีมีปัญหาที่ธนาคารอายัดหรืออะไรพวกนี้มีเงื่อนไขติดเงื่อนไขอะไรพวกนี้ให้คุณไปเคลียร์พวกนี้ให้เรียบร้อยนะคะเราถึงจะโอนได้นะคะ
ครับ ครับผม
ถ้าบอกว่ามีสิทธิ์แล้วโอนไม่ได้ก็คือเขาจะบอกว่าโอนไม่ได้ด้วยเงื่อนไขอะไรเขาจะมีข้อไหนบอกในในในเว็บไซต์อะค่ะจะมีบอกว่าโอนไม่ได้เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เอาละขอบพระคุณท่านโฆษกลัดดาแซ่ลีนะครับโฆษกสำนักงานประกันสังคมวันนี้มาไขข้อสงสัยเกี่ยวเรื่องของการทบทวนสิทธิการจ่ายเงินเยียวยามาตรา สามสามสามเก้าสี่ศูนย์ ขอบพระคุณครับท่าน
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัส